สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
พวกเรา TrasherBangkok ข่าวในเรามา React MV
Eyes on you
Eyes on you
SEVENTEEN ค่ะ
ฉันจับตามองเธออยู่
ดูเธออยู่นะ
ตาบนคุณ
ตาบอ
โอ้แปลตรงตัวก็พอ
สดสดเป็นเพลงช้าใช่ไหมคุณแม่
ค่ะบน
น่าจะใช
เอาไหม
เป็นเพลง่ช้าเพราะว่าจากหน้าปกดูแบบมันมีความเศร้าอ่ะ
เออ มันดูเศร้าๆอ่ะ
ใช่ มันดูเศร้า
น่าจะใช่เพลงช้า
เออถ้าการถ้าการที่การที่จ่อไปแล้ว
คือไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาจะมี MV เพลงนี้อะ
มา
ก็แบบเห็นนิดๆก็แบบเศร้า
จริงๆเขาว่าปล่อยอัลบั้มมาแล้วแหละตั้งแต่ตอนที่
เออใช่
เพลงอันนั้นอะ
Love Fame Money เอ้ย Love Money Fame
เออ แต่ว่ายังชาซึ้งๆ มีความหมายดีๆ ให้กับชาวกะลัดได้ฟังกัน
ๆจ้า
ใช่ เว้ยคำบรรยายก็มีพร้อมเลย
ยกเว้นภาษาไทย
มีมีพร้อม
อ๋อมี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 ตอนแรกไม่เห็น
กำลังใจใจแวบไปเลย
ยังไม่ครบเลย
อะไร
ไอคนนี้
เมื่อกี้
คำบรรยายก็มีพร้อมเลย
ใน เออภาษาไทยไง
นี่ไม่ใช่
อ้าว
อ่ะงงเลย
ว้ายหล่อจัง
ว้าย
แล้วคนนั้นคือใครอะเมื่อกี้
ไอ
อ้าวไม่เห็นเพลงช้าเลย
อ้าว
ช้าไหมล่ะ
อารมณ์ดีเลย
ก็เธอโดนหลอกไง
ว้ายเจ
ไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามองอย่างนี้สาววายจะสมองไหลเอา
อุ้ยพี่ฮักพี่จอง อุ้ยอะไรอ่ะ
ว้าย
โอ้ ชอสั่นกรามไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห ลูกกระเดือกอะ
เพลงมีจังหวะ ไปขึ้นรถไฟฟ้าไปอีกแล้วพี่ชัวร์
เขาขึ้นรถไฟฟ้าเออ
พี่โจชัวชอบเป็นหนุ่มออฟฟิศ
วายน่ารักอ่ะ
ดีโน่
อยู่ครัว
โอ้ยยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน
โหยิ้ม
ตายน้องชาน
ส่งให้ใครอ่ะลูก ไปปาร์ตี้กันไหมคืนนี้
เสือตัวสุดท้ายของ
มัน feel
ไป
เกาหลี
เจ ดีเจดีเจอ่ะ
อุ้ยหล่อ
โอ้ยไม่เศร้าไม่เศร้าบอกไป
โอ้ย
อุ้ย
ปาร์ตี้ปะ
เฮ้ยน่ารัก
โอ้
ไปไป
ว้าย
character เสื้อกล้าม
โอ้
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
มาอีกแล้ว
ไอซอน
ว้าย
พี่จะหันเป็นไรอ่ะ
พระเจ้า
รถชนเปล่า
อ๋อนี่ไง
คนนี้
อุ้ยทุกคนเขา
อุ้ย
ขับรถ
มีแผลอะ
ขับรถมารับเราไป
มันยังเป็นแผลเหมือนเดิมไง
แผล
อ่าไปด้วยกัน
อะไรวะเขาไปเขาแพ็คแพ็คกันไปไหนอะ
แกทำไมมันซีรีส์วายมันน่ารักเนาะ
เฮ้ยแต่อันเนี้ยมันสลับคู่อยู่นี่
ก็มันน่ารักอะ
เออ
นี่ว่าซีรีส์วายจริง
ทำไมอะ
จริง
ไปปาร์ตี้อุ้ย
ว้ายนี่ไงนี่มาแล้ว
ไม่ทำไมอูจิไม่มีแผล
อันนี้ แฟนแฟนแฟน
แก๊งเหรอ
เฮ้
ข่าวมาก
ย
แก๊งเยอะอ่ะ
แฟน produce ของพี่เอง
โอ้ยแล้ว
แม่ ใครน่ะดีเค อุ้ยพี่ พอลังไง
แล้วแฟนนี่อยู่ไหน
บีอ่ะ
บียังไม่มา
นี่ไงอยู่แก๊งนี้หรือเปล่า
อุ้ยจูนข้างหลังหุยอ่ะโอ้ยโคตรมึงเนี่ยโคตร
ว้ายหล่อจังอุ้ยหล่อมาก
ความรัก
พระเอก
โคตรพระเอก
อุ้ยเอามาเอามา
เฮ้ยเขาดับกันหมดแล้ว
อยากได้บ้าง อยากไปจ่ออ่ะ
อุ้ยมิงมิง
อุ้ยอุ้ยแกเขาสลับคู่อ่ะ
เฮ้ย
โอ้เหรอ
เฮ้ยพี่มีคนโดนรถชน
เสาไอ้ เสาไอ้อยู่นิ่งๆค่ะ
อ้าวเป็นไรอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็นี่ไง
อ้าว
เศร้าอ่ะ
ว้ายนี่ไงนี่ไง
โอ้โหแล้วหล่อมาก
ทำไมอ่ะ
โอ้
ทำไมเธอคุยกับผู้หญิง
บีมาใครมาหาบีอะ
นี่ไงนี่ไงเจอน้องชานแล้ว
อ๋ อ
อ๋อปรับ บี พี เอส ไม่ตรงกัน
อ้าวใครตุยอ่ะ
ใครใครตุ๊บอ่ะพี่จองฮันเหรอหรือมินกยู
จะบ้าเหรอ
ไม่รู้ก็เมื่อกี้มันมีคนโดนรถชนอ่ะ
มีคนตุยอ่ะ อุ้ย
เขาซีรีส์วายเกินไปเว้ย
อะไรอ่ะ
สุดๆอันนี้คือสุด
ไอสอนมี วิ่งไปไหน
นี่ไปปะเนี่ย
โอ้ยซีรีส์วาย
ไอ คือแบบดีเอ็นมันมันพระเอกซีรีส์วายมากเลยอะ
อ๋อในไงแล้วก็มาปัดนี่กันตรงนี้
อุ้ย
อุ้ยแปดหล่อ
วันนี้หล่อ
ตอน
มาก
อ่ะ
เช้า
ดีแค่
ไม่น่ารักอะว้าย
ไม่ใช่สับสนไปหมดแล้วนะ
ปาร์ตี้ตอนเช้าโอ้ยแล้วไอ้วอนอูไม่ยังไม่
โอ้โน
วันอูอยู่กับดีเจ
ยังยังไม่เห็นทำอะไรเลย
อยู่กับดีเจ โหจุนจุนหูอะ
อุ้ย
จุน
โอ้
จุนอ่ะอันเนี้ยจุน
โห
วอนอูพี่ขอมากกว่านี้ได้ไหม
จริงๆ
อืมขออะไรจ๊ะ
แบบ
อยากเห็นฉาก
อยากเห็นมากกว่านี้
ฉันอยากอยู่ปาร์ตี้นี้
จริง
จริง
ฉันก็อยากไป
อยากขึ้นบนอ้าว
อะไรอ่ะ
อ้าว
งานศพใครด้วย
เขาอะให้เรา
ก็กำลังดูอยู่ว่าใครทำอะไรบ้าง
เขาให้เรา
แล้วใครตุยก็ไม่รู้เลยอ่ะ
เขาให้เราจินตนาการอะไรแบบไม่รู้เยอะแยะอะแบบจินตนาการในการที่แบบเขาแบบไปกระซิบกันสองคนสาม
อุ้ยท้องร้อง
เออ
คนนะ
เออเขามีความจิ้นอะ
เขาจิ้
เรื่องราว
ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยัง
นอะ
คือ
ไงแต่ว่าเรารู้สึกว่า
เขาขับเขาขับเขาขับรถไปรับกันดึงมือกัน
โคตรจิ้นเลย มันดูแบบ feel มันได้นะตอน
เออ
แบบว่าในปาร์ตี้ก็แบบกระซิบข้างหูอ่ะ
แรกอะก็ไม่คิดหรอกนะ โอ้ แบบกอดคอกันวิ่ง
เอ้ย
เนี่ยอะ
ไป เอาเอา เอาหัวชนกันอย่างเงี้ยมันมีซีนโรแมนติกอะเธอ
มัน Eyes on you อะไรแบบ feel จับตามองอะไรกันมั้งนะ
เออ เหมือนแต่ละคนก็เจอเรื่องราวอะไรมาป่ะแล้วก็แบบเหมือนมาเต้นด้วยกันที่ดาดฟ้าอะไรไม่รู้อะ
โอ้
แบบผู้ชายสองคนเจอกันแล้วจับมือกันไปเต้นที่ดาดฟ้า
เพลงจีบจีบเพลงจีบจ
จำ
อืมมาเดินด้วย
เออ
ีบ
กันไหม Under the
เนี่ย
อืม
Moon เนี่ย
ดูดูดูยู
เออ
อืม
วัน
อุ้ยส่งรูปให้ด้วยอ๋อปาเต้เดมิน
เออเนี่ยส่งไปว่ามาสิปาร์ตี้
อาโฮชิไปปะ
มาปรับ บีพี เอ็ม
อุ้ยไปไหมไป
ใช่
บีพี
ไหม
เอ็ม คือค่าเต้น
อุ้ยไปดีกว่า
หัวใจ
หัวใจใช่ป่ะ
บีพีเอ็ม
จังหวะ
มัน
เออ
จังหวะ
คือจังหวะเพลงอะ
บี พี
อ้าวเห
beat
เอ็ม
รอ
per minute หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้
อืมใช่ใช่
เนี่ยจังหวะที่แบบพี่คุปมามอง
บี พี เอ็มคือจังหวะเพลง
อ๋อเออใช่ใช่
แล้วแบบ เจอมิงกะยูแบบ ว้าว
แต่ พี่ครูเขา
ของจังหวัด
เนี่ยดิ
ก็มีมีกยูโดนล้อชนแล้วพี่คูปเขาก็ไปช้อนหัวไว้
หรือว่าไอ้แก๊งนี้ไปชนมิงกายูอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้
แต่มันคงไม่ได้เป็นเรื่องขนาดนั้นมั้ง
ไม่รู้ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าการที่เขา
เอ้ยดีเอฟไปต่อยกับใครมา
มันมีแผลตอนแรกๆมันมีแผลกัน
เขามีแผลอยู่
เขามี
ยกเว้น
แล้ว
แผลที่ปากอ่ะ
อุจี อุจีก็คือหน้าเคลียร์หน้าใส
เออ
หน้าใส
กับ
วัย
เต้นอยู่ใน
วอนอูเปล่า
รุ่น
ใช่นี่กำลังตั้งใจ
ปาร์ตี้
วอนอูก็
วัน
ดูอยู่
กับน้อง
อูอยู่กับดี
ว่าเกิดอะไร
บู
เจอยู่
นี่ไงน้องบูก็แบบไม่ได้เป็นอะไร
ดีเคก็ไม่เป็นไร
เออน้องบุ๊กก็อยู่กับดีเคพี่โฮก็ไปเป็น
นี่ไงโฮชิก็มา แต่โฮชิ
เขามีแผลคือ
พอจอฮอกับอ่า ชื่ออะไรนะ <laughs> อยู่ดีกัน
จุนก็ไปกับเพื่อน
กับแปด
มิงกะยูแปด
เออ
กับแปด
จุนก็ไปเจอเพื่อนใหม่
แปด
เออแปดกับพี่จองฮันมีมีมีแผล
เขาสลับคู่กัน
มีอีกอะ
เขาสลับคู่กันหูมิงตอนที่อยู่ในเขาแล้วก็เงยหน้าขึ้นมารับแสงอะ
อุ้ยนี่ไงแวบแวบทำไมย้อนเหรอ
หล่อมากเออเนี่ยแต่ว่ามิงกะยูก็เกิดเรื่องเกิดราว
มิงโดนล้อชนแล้ว
ทำไมอ่ะ
แล้วแล้วก็พี่พี่ครูไปช่วย
พี่พี่คนนี้เขาก็ไปช้อนเอาไว้โอ้ยซีนโรแมนติกสุด
แล้วคนนี้อยู่ๆก็คุยกับผู้หญิง
ใช
เออ
ๆ
่
ทำไม
เออ
เออทำไมอะ
อ่ะ
นี่ไงแล้วก็เจอดองชาน้องเจอดิโนอีกงง
อุ้ยท้องร้อง อ้าวงงเลยอ่ะ
แล้วคนนี้ก็เนี่
ไป
เขา
ยอยู่ๆก็
งานศพใคร
ตีความตีความเยอะเหมือนกันนะอันเนี้ยตีความดีเหมือนกันตีความเยอะมากเลย
จริงนี่ไงแล้วดีเคก็เจอกับ
นี่ไงมีแสงสว่างมีใครมาเรียก
ที่ปลายอุโมงค์
แล้วเขาเขาต้องมีคนตายแหละเพราะว่าเขาไปชุดดำระวางดอกไม้นะเว้ย
จริง ก็สนุกดีนะคะ
สิ่งที่เราพูดคุยกันค่ะ
นี่ว่ามัน
มันเข้าใจป้ามันดูรอบเดียวมันไม่ได้โฟกัสอะ
ใช่ใช่
เพราะว่าฉันก็ดูว่าแต่ละคนจะมาด้วยหน้าผมแบบไหนสำหรับฉันแค่นั้น
คือ
ใช่ความหล่อความ
รี react ของเราส่วนใหญ่คือแบบเรา
ใช่ ก็
เออเราชอบ
ใช่แบบมีคนชอบ
ในความ
ผู้ชาย
ถามว่าแบบฟังเพลงบ้างไหมก็ฟัง
สวยงาม
ในความเซ็ง
แต่ว่าก็ดู MV ด้วยอืม
เพลงเพราะนะเพลงมันเป็น feel นะเหมือนเป็นแบบ
ภาพมาก่อน
เพลง house น่ะ
อืม
ใช่
ที่มันจะ
ใช่
ใช่
beat
เขา
เออ
มันจะเป็นเหมือนแบบมันจะเป็นเท่าๆกันแล้ว
จริง
จ้ะ
ก็จะเป็น เต้นจังหวะใช้จังหวะ step เท้า อ่ะ
Eyes on you
เออ ประมาณนั้นน่ะ
Eyes on me แต่
ใช่
ไม่ไหว
แต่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 ชอบเพลงนี้นะ
ไม่ไหวกับดีเอเลย
เพลง
ฟัง
อืม
สนุกนะอันเนี้ยเออเพลง
เออเพลงน่า
สนุกจริง
ดีนะเป็นเพลงที่แบบมันติดหูเหมือนกัน
รักเลยอะคือ
อืม
นะ
เออติดหูเลยติดตาด้วย
beat มันก็เป็นอีกแบบ จริงๆเซฟเขาจะมีเพลงแนวๆนี้อยู่เหมือนกันนะก่อนหน้าเนี้
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ยจำไม่ได้เพลงอะไรขอโทษจริงๆแต่ว่าแบบพอมันเป็น beat แบบเนี้ยมันก็เออมันเป็นเพลงที่ต่างจากเพลง title
อ่า
ของเขาไป
อืม ใช่ใช่ใช่อีกแบบหนึ่ง
เออจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
จะบอกว่าอัลบั้ม Spill the Feels เนี่ยภาพ
ฮะ
visual อ่ะมันมัน
ลุคสบาย
เสื้อผ้าเออสบาย
อ๋อก็จริงก็
ๆ
สบาย
จริงอืม
ไลฟ์สไตล์ street นิสัยรวย
รับเออ <laughs> หนุ่มตีเท็ดดี้นี่ใส่รวยของคน
อ่าเป็น feel casual casual
เออเป็น feel casual แล้วแบบมันแบบมันมันเออมันดูดีนะ
อืม
มันดู
เขา
เออ
ดีนะ
ลดความลดเขาลดความคอนเซปต์จัด
ดูแบบ
ใช
เอ
ลงไป
่อัลบั้มนี้คอนเซ็ปต์มาก
อ
ชุดอะไรอย่าง
เรียกว่าด้วยความ
อืม
เงี้ย
ที่พอเป็นแบบ พอมันก็คอนเซ็ปต์มาเยอะแล้วแล้วด้วยแบบอายุอานามอะไรเงี้ยเป็นหนุ่มแบบหนุ่ม
จ้ะ
เออ
โตอ่ะมันก็ต้องดู
อืม
look อย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าเนอะมันหล่อแล้วอ่ะ
หล่อ
จริง
เต็ม
มาก
แล้วกับชุด
แล้ว หล่อ
จริง
ที่แบบ
จริง
สบายๆก็คือแบบยิ่งยิ่งมีเสน่ห์ยิ่งหล่ออ่ะ
ฉัน
นี่
จะบอ
แพ้
คือการตีความของเรา
กว่าแบบ Spill the Feel เนี่ยพี่ชัวร์หรอ
หล่อหล่อทุกคนเลย
หล่อทุกคนฉัน
อืมพี่ชัวร์หล่อ
พูดมาสักชื่อหนึ่งอ่ะ
ว่าหล่อทุกคนเลย
ไม่ถ้าถ้าใครแวะมาก็ว่าคนนั้นหล่อแล้วเดี๋ยว
ก็หล่อ
ก็บอก
ใช่
ก็มีคนแวะมาก็หล่อ
แล้วว่าเพลงติดหูภาพก็ติดตา
ก็ Eyes on You
ไอโอใช่
สิ่งที่
เนี่ยดูดิ
ได้จาก
จริงอะ
MV นี้ก็คือความจิ้นค่ะ
จะมีโคกับมิงเหรอ
อืม
อืม
ใช่
เออน่ารักดี
ทั้งหมดเลยอ่ะ
แล้วก็คู่ใครนะที่เอาหัวชนกันในปาร์ตี้มีมีดี
ดีเคเหรอ
เออดีเคกับน้องโบ
เคกับ
แล้วก็เป็น
น้องโบนี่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 จินดิเอกับ
อย่าพวกสาววาย
ดีเอกับพี่จอง
พอจอ
อ้าวมีดีกับพอจอ
พอจอด้วย
โอ้
อีก
คนหนึ่ง
เขาต้องการอะไร
มันอะไรกันเนี่ย
สมองไหลจากสมองเข้าหัวแล้ว
เขาต้องการอะไร
สมองไหลเต็มพื้นแล้วค่ะ
ใครดูแล้วเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อยากเป็นแฟนแปลก
subscribe ช่อง Trasher ที วี แล้วก็กดติดตามช่องทางใน Trasher มีด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ